เป็นกัปตันทีมชาติก็เป็นเกียรติอยู่แล้ว การเป็นกัปตันของสโมสรลิเวอร์พูลมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจมาก และผมจะทำทุกอย่างสุดความสามารถของผม
ฟานไดค์คัมแบ็กพร้อมพาลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์เต็มตัว ทีมเรามีแต่เด็กที่กำลังห้าว แต่คุณภาพสูง ถ้าไม่มีใครเจ็บ และเรายังสม่ำเสมอ โดยรวมตอนนี้เราทำกันได้ดี เรื่องลุ้นแชมป์พวกเราก็หวังเหมือนกันนั่นแหละ ช่วงพีคฟานไดค์มีให้ได้ทุกอย่าง ความแกร่งความนิ่ง อ่านเกมแบบปรุโปร่งเข้าใจเกมแบบเต็มที่บุกมายังไงก็ติดแกไปหมด แต่พอแกเจ็บหนักที่ ACL แกไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะอาการบาดเจ็บอย่างยาวนานเช่นนี้ มักจะทำร้ายนักเตะ แกต้องพักการเล่นยาวนานถึง 285 วัน ไม่มีอะไรการันตีว่าแกจะกลับมาเหมือนเดิม พอแกหายเจ็บกลับมาได้ ฟอร์มก็วูบไปร่วมปี แกเล่นแบบแยงแยงจนโดนแซวว่ารักษาตัวไปเล่นบอลโลก ซึ่งแกก็บอกว่าไม่จริง พอมาซีซั่นนี้แกถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีม เรื่องใหญ่เลยนะ แกแฮปปี้ด้วย
เป็นกัปตันทีมชาติก็เป็นเกียรติอยู่แล้ว การเป็นกัปตันของสโมสรลิเวอร์พูลมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมภูมิใจมาก และผมจะทำทุกอย่างสุดความสามารถของผม
แกมาดีจริง แกกลับมาสู่มาตรฐานเดิมๆที่แกทำไว้ สถิติบอกว่าแกเล่นแทบไม่พลาดเลยว่ากลับมามั่นใจเหมือนก่อนเจ็บ มีมากกว่า 10 ครั้งที่แกเข้าดวลบอลแล้วชนะ ยังไม่มีทำพลาดจนทีมเสียประตูแม้แต่ครั้งเดียว เพราะว่าซีซั่นนี้แกครองบอลได้เย็นมาก ไม่มีโดนแย่ง ที่เจ๋งที่สุดแกยังไม่โดนเลี้ยงผ่านเลยสักครั้ง เคลียร์บอลคอยเก็บกวาดหลังบ้านแบบเนียนๆเฮ้ยนี่เตะมา 12 นัดแล้ว สุดยอดมาก แม้ว่าจะมีเกมที่แกโดนแดงไป แต่ก็ไม่มีผลร้ายแรงอะไร ตอนนี้ลิเวอร์พูลที่มีแกนำทีม เกมรับขันแข็งกันมาก แกสั่งการเพื่อนได้เด็ดขาด จัดระเบียบเกมรับได้เร็ว ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่เสียจุดโทษเลยด้วย มีคลีนชีตถือว่าแกได้ฟอร์มที่ดีที่สุดกลับมาแล้ว หลังบาดเจ็บหนักและพักไปยาวมามาก และถ้ารักษาระดับนี้ไว้ได้ แกจะกลับมาเป็นโนหนึ่งบอลอังกฤษได้แน่นอน แต่นัดหน้าเจอแมนซิตี้กับชาวคณะ มาดูกันว่าโดกูจะทำให้แกเสียสถิติได้หรือไม่